ให้ถามนิดหนึ่งเรื่องที่
เขาสารภาพแบบว่าเขารักเราอะ เขาเคยบอก
เรารู้ไหมว่าเออว่าเขารักเรามาก
ก็ต้องต้องบอกแหละครับต้องบอกแหละครับ
พี่ไนท์ยัง
ก็อาจจะเพิ่งบอกเพราะว่าแต่แต่เด็กขึ้นมาเนี่ย เขาไม่เคยเห็นผมอยู่ในสายตาอยู่แล้ว
อ่ะถามถามถาม
ผมเพิ่งเขาเพิ่งมาบอกเมื่อไม่กี่เดือนนี่แหละครับ
พี่ไนท์อย่างกรณีที่บอกว่ายืนยันไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่ว่าในวันที่ คุณต่ายเข้าไปแจ้งความเนี่ยยังมีรอยฟกช้ำอยู่ตรงเนี้ยหลายคนสงสัยว่าแผลมันเกิดขึ้นจากอะไร
ครับอย่างที่ผมชี้แจงไปแล้วว่ารอยฟกช้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ผมผมก็เรียน รอยที่เป็นเป็นมือนะฮะที่เป็นฟกช้ำไปไปออกแล้วก็ไปบอกตำรวจว่า เราไปทำเนี่ยคือผมก็ได้เรียนไปแล้วหลายครั้งนะฮะแล้วก็เพิ่งแจ้งไปเมื่อกี้ก็คือว่าผมไม่ได้ทำนี่รอยฟกช้ำนี่คือที่ทำเนี่ยเกิดจากวันที่ สามสี่เดือนก่อนวันที่ยี่สิบสามโดยประมาณที่ผมมีอยู่เนี่ยนะฮะวันที่สามสามกันยาโดยประมาณซึ่งมือเนี้ย
สามกันยา
เขาชกกำแพงซึ่งผมเขามาทำผมแล้วเขาชกกำแพงที่ผมไม่ทำต่อแล้วตรงรอยนี่คือมือผมที่ไปจับเขา
กับเหตุการณ์เดียวที่เขาจะเอาส้อมมาทิ่มพี่หรือเปล่า
แต่เหตุการณ์
เป็นวันเดียวกันไหม
ไม่ใช่ฮะ
ตรง
คนละคนละวัน
ไม่ใช่อันนี้คือผ่านมานานแล้วมันนานมากแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วผมไม่ได้ทำร้ายเขาด้วยแล้วก็วันนั้นผมก็โดนอ่วมเหมือนกัน
อืม
ซึ่งผม
วันที่โดน
ส่วนคำถามสุดท้าย
วันที่โดนซ่อมมาจิ้มนี่คือวันไหนอะคะ
วันที่ผมโดนทำร้ายร่างกายที่แผลที่เห็นในตัวล่าสุดเนี่ยคือวันที่ห้าธันวาคมตอนที่ผมเข้าไปเอาโน้ตบุ๊ก แล้วซึ่งวันนั้นผมไม่ได้ทำร้ายคุณต่ายด้วยเพราะไม่มีเรื่องอะไรต้องร้ายไม่ได้แตะตัวผมกอดโน้ตบุ๊กของผมไว้ผมมีภาพวงจรปิดของกล้องผมมีภาพทุกอย่างผมมีพยานของรปภอยู่รปภก็ยินดีที่หรือว่าพยานทุกคนยินดีที่จะเป็นพยานให้ผม เพราะว่าผมไม่ได้ทำร้ายผมก็กอดนี้เขาก็ทุบไปผมก็ทุบไป คือมันไม่เจ็บหรอกครับมันเจ็บนิดหน่อย
สามกันยาไม่มีไม่มีพยาน
อะไรนะครับ
ของวันที่สามกันยาที่เกิดภาพของเขาอะค่ะ
เขายังไม่มีกันอันนี้
วันที่สามกันยาไม่มีครับไม่มีฮะ
พี่นายคะถามถึงเรื่องกฎหมายนะตอนนี้แจ้งความอะไรดำเนินคดีอะไรไว้บ้าง
ตอนนี้ผมและทางทีมทนายก็ได้แจ้งแค่บุกรุกเข้าบ้าน ลักทรัพย์ ยามวิกาล แล้วก็ทำร้ายร่างกายผมแค่นั้นเองคือยังไม่ได้ดำเนินคดีนะยังไม่ได้ คือแค่ลงบันทึกประจำวัน
แต่แต่เหมือนพี่ตะ
แต่ทางฝั่งเขาแจ้งความทำว่าเราทำร้ายร่างกายเขาจะดำเนินการต่อไปยังไงอะคะ
ใช่ ใช่ คือฝั่งเขาแจ้งก็ไม่เป็นไรก็แจ้งไปเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมว่าเดี๋ยวนี้โลกวันมีภาพทุกอย่างผมมีพยานของรปภอยู่รปภก็ยินดีที่หรือว่าพยานทุกคนยินดีที่จะเป็นพยานให้ผม เพราะว่าผมไม่ได้ทำร้ายผมก็กอดนี้เขาก็ทุบไปผมก็ทุบไป คือมันไม่เจ็บหรอกครับมันเจ็บนิดหน่อย
สามกันยาไม่มีไม่มีพยาน
อะไรนะครับ
ของวันที่สามกันยาที่เกิดภาพของเขาอะค่ะ
เขายังไม่มีกันอันนี้
วันที่สามกันยาไม่มีครับไม่มีฮะ
พี่นายคะถามถึงเรื่องกฎหมายนะตอนนี้แจ้งความอะไรดำเนินคดีอะไรไว้บ้าง
ตอนนี้ผมและทางทีมทนายก็ ได้แจ้งแค่บุกรุกเข้าบ้าน ลักทรัพย์ ยามวิกาล แล้วก็ทำร้ายร่างกายผมแค่นั้นเองคือยังไม่ได้ดำเนินคดีนะยังไม่ได้
แค่แจ้ง
คือแค่ลงบันทึกประจำวัน
แต่แต่เหมือนพี่ตะ
แต่ทางฝั่งเขาแจ้งความทำว่าเราทำร้ายร่างกายเขาจะดำเนินการต่อไปยังไงอะคะ
ใช่ ใช่ คือฝั่งเขาแจ้งก็ไม่เป็นไรก็แจ้งไปเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมว่าเดี๋ยวนี้โลกวันวิวัฒนาการได้ดีมากแล้ว ผมว่าสามารถตรวจสอบกันได้ว่าเราไปทำร้ายเขาจริงหรือเปล่า
ถ้าเขาไม่ยอมเรื่องจะถึงศาลไหมพี่
ทางตำรวจได้มีการเรียกคุณนายไป
ไม่ได้เรียกครับไม่มีใครโทรมาหาผมเลย
ที่เราเราปฏิเสธเราปฏิเสธว่าเราไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาใช่ไหม
มีแต่เรื่องนักข่าว ครับผมปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำร้ายเขา
ก็ทราบถึงเรื่องคดีที่เขาแจ้งกับเรา
เลย ทราบแล้วครับก็คือผมไปทำร้ายร่างกายผมก็ยังงงว่าผมไปทำร้ายเขาตอนไหน
พี่ไนท์อย่างกรณีที่เขาบอกว่าเราฉ้อโกงเอาชื่อเขาไปแอบอ้างหลอกเงินคุณแนนอมิตดาหกหมื่นนะครับผม
อ่าคนในวงการ
ครับเอาเป็นว่าเรื่องที่ไปหลอกแอบอ้างว่าผมเอาชื่อเขาไปออกแอบอ้างต่างๆนะผมสามารถยืนยันได้เพราะว่าผมไม่เคยเอาชื่อคุณต่าย ไปหลอกในเรื่องของงานหรือเพื่อน หรือว่าใครเลย คุณแนน ก็คุยโทรศัพท์กับผม คุณแนนก็พร้อมที่จะเป็นพยานให้ผมคุณแนนไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณแนนก็บอกหนูไม่รู้เรื่องหรือว่าคนอื่นที่จะไปให้ผมไปหลอกลวงเขาไม่มีเลยเพราะปัจจุบันผมทำงาน และผมก็มีงานของผมทำทุกวันถึงแม้ผมไม่ได้รวยผมก็มี พออยู่พอกินของผมผมไม่จำเป็นต้องเอาชื่อเขาไป
อืม
นะฮะแต่ณปัจจุบันนี้คือผลกระทบที่เกิดมาคือว่าเอ่อเรื่องงานผมที่ผมทำอยู่ทุกคนก็กำลังจะแบบสงสัยในตัวผมอยู่เพราะฉะนั้นผมต้องการเคลียร์ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะฮะผมเป็นคนออกแบบนะครับออกแบบสร้างอาคารพาณิชย์แล้วก็หมู่บ้านแล้วก็รับออกแบบต่างๆนานานะฮะปัจจุบันก็มีการสร้างก่อสร้างกันเกิดขึ้น ที่ต่างจังหวัด สองที่ที่กรุงเทพก็จะมีเยาวราชก็จะมีนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่บอกว่าน้ำท่วมมันก็เลย ประสบ ปัญหาของผมแล้วผมมีลูกน้องที่ต้องเลี้ยงดูตั้งสามสิบกว่าคนคือช่วงนี้ผมก็โดนมรสุมค่อนข้างเยอะ นะครับผมก็ต้องเรียนนี้
นายคะจริงๆตั้งแต่วันที่เป็นข่าวเนี่ยได้มีการเหมือนอยากเคลียร์กันเองก่อนที่จะต้องออกมาโต้กลับในวันนี้ไหมคะพยายามเคลียร์กับทาง
คือก็คุยกันนะครับ คือเคลียร์กันเนี่ยเคลียร์ในกันในฐานะที่ว่าเออเลิกด่าผมใน Facebook แล้วก็หยุดด่าผมใน Facebook เหอะผมโดนทุกวันเลยผมโดนมาสองเดือนแล้วแล้ว ด่าทุกวันเลยอ่ะจนผมเหนื่อยอ่ะคือทุกคนก็ก็ คลิกไลค์จนเมื่อยแล้วครับก็คือเขาคงเมื่อยแล้วฮะ
ได้
ก็จากเพื่อนเขาก็มาบอกว่ามันมันไม่น่าจะคลิกแล้วฮะ
คือในไม่กี่วันนี้ได้มีการโทรศัพท์คุยหรือว่า
แต่หลัง แต่หลังจากเขาไปแจ้งความได้มีการคุยกันไหมคะ
หลังจากที่แจ้งความมีการคุยฮะมีการคุยหลังจากวันนั้นว่าเออให้มาขอโทษแม่ผมนะฮะแค่นั้นนะฮะ
วันที่เขาแจ้งความเราอะค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้คุยเลย
คือ
ก็คือผมมาทราบอีกทีตอนตีสามฮะตีสามที่ได้ได้ทราบก็คือ มีไอ้โทรศัพท์เข้ามาแล้วผมมาเปิดคอมพิวเตอร์ดูก็พบว่ามีเพื่อน เพื่อนใหม่อะฮะประมาณเกือบเกือบ สองพัน กว่าคน ที่แอดเข้ามาในประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แต่เหมือนตอน
ซึ่งผมก็ตกใจ
อ่ะ
ติดต่อกันหลังสุดคือวันที่ห้าถูกไหมคะ
เอ่อน่าจะเป็นห้าหรือหกที่ที่พูดคุยนะ
อืม
นอกนั้นจะเป็นการส่ง WhatsApp เข้ามา
อืม
เอ่อมาแล้วก็มีการโพสต์ไปเรื่อยๆ
แต่ทางเหมือนคุณต่ายอย่างที่ไปแจ้งความครั้งนั้นก็มีการนำบาดแผลไปชันสูตรด้วยที่โรงพยาบาลเปาโล
ครับ ครับก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปชันสูตรดูเพราะว่า แผลที่ผมดูอ่ะหัวเข่านะเราล้มเรามีภาพเห็นเหตุการณ์จริงแต่ตรงอื่นมันไม่มีอย่างแผลตรงเนี้ย มันจะมียังไงฮะแล้วก็หน้าที่ช้ำมันจะมีได้ยังไงครับหรือว่าตัวที่ช้ำมันจะมีได้ไงซึ่งผมไม่ได้ทำครับ มันจะมีตรงไหนฮะเขาผมก็งง
อืม หลังหลังจากนี้จะจัดการ
ต้อง อย่างนี้ อย่างคืออย่างเงี้ยนะฮะผมอยากจะให้
ปัจจุบัน ไม่มีแผล
เอ่อทาง ผมไม่สามารถบอกตรงนี้ได้เอาเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ในกระบวนของถ้าคุณต่ายคิดว่าคุณต่ายถูกหรือเงี้ยผมไม่อยากดำเนินคดีกันต่อไปไม่อยากมีเรื่องถ้าคุณต่ายคิดว่าผมผิดจริงก็ ทำต่อไป
อ่ะคำถาม
ก็เรามาพิสูจน์กันในในชั้นศาลอีกทีหนึ่ง
คำถามสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
จากเรื่องนี้เหมือนกับว่าต่างฝ่ายก็ต่างออกมาพูดกันคนละอย่างสังคมก็ต้องตัดสินว่าต้องมีคนหนึ่งที่เป็นคนโกหกหรือว่า
ครับ ครับ
พูดจริงเงี้ยค่ะ
พูดจริงนะ
ถ้าจะฟ้า
ทางด้านคุณไนท์เนี่ยจะอยากจะสรุปทางฝั่งของตัวเองยังไงคะ
คือ สรุปเลยเนี่ยนะฮะก็คือว่าที่ผมออกมาวันนี้ ผมไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรเลยผมต้องการเรียกร้อง เพื่อตัวผมเอง และครอบครัวผมเองเท่านั้น เพราะทุกวันนี้ที่เหลืองหลังเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา เพื่อนหรือว่าคนที่ผมทำงานอยู่ และครอบครัวผม กำลังรู้สึกแย่กับผมอยู่มาก และผมต้องการมาเคลียร์ตัวเองว่าผมไม่ได้ทำ และทุกคนที่เป็นเพื่อนผมจริงๆ ทุกคนในวงการรวมทั้งนอกวงการก็จะรู้ว่าผมไม่ได้ทำ ผมอยากให้ทุกคนรู้และสื่อได้รู้ว่าผมไม่ได้ทำจริงๆแค่นั้นเองแค่นี้ฮะ คือทุกคนสามารถคิด ตามผมได้อย่างที่ผมประกอบภาพที่ผมให้ดู
ทีนี้ในในเรื่องในเรื่องของคดีเนี่ยฮะยังไงบ้างเอ่ย
จะดำเนินการยังไงต่อไปอะคะ
ตอนนี้ คดีจะเป็นยังไงบ้างครับ
ทนายว่าไงคะทนาย
ก็คือว่าที่คุยกับคุณไนท์นะครับเขาแนะนำทางกฎหมายทุกอย่างว่าให้ดำเนินการได้เลย แต่คุณไนท์เขาไม่อยากจะเอาเอาความคุณต่ายก็คืออยากจะจบกันกันด้วยดีใช่
อยากให้เคลียร์ส่วนตัวเองก่อน
เพราะว่าคดีอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดดำเนินตามกฎหมายปุ๊บเนี่ยมันจะยอมความกันไม่ได้ เพราะว่ามัน
อ๋อ
อัตราโทษสูงตรงนี้ครับผม
ก็เลยแบบอยากให้ไกล่เกลี่ยกันเองสองคนก่อน
ใช่ครับ
ได้มีการติดต่อทางทนายของคุณต่ายเพื่อ
ติดต่อทางคุณต่ายไหม
ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับผม
ไกล่เกลี่ยไหมอะคะ
จะมีนัดติดต่อกันเมื่อไหร่
ก็ต้องแล้วแต่ทางทางคุณไนท์นะครับ
ก็ ครับก็คือตอนนี้ผมก็ออกมาแค่แถลงข่าวเฉยๆเพื่อเพื่อเคลียร์ตัวเองแล้วก็ขอความยุติธรรมให้ผมแค่นั้นเองแค่นั้น
เคลียร์ตัวเองแล้วอยากฝากอะไรถึงพี่ต่ายไหมคะ
ตอนนี้ก็ขอแบบอย่างเดียวที่ที่สำคัญเลยคือ หยุดด่าหยุดโพสต์ผมใน Facebook เถอะ ผมผมรู้สึก ว่ามัน ควรจะพอได้แล้วแล้วก็อีกอย่างถ้าเกิด ถ้าเราทำร้ายกันอย่างเงี้ยมันไม่ดีทั้งสองฝ่ายหรอกเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอายมากมันเป็นเรื่องคนสองคนซึ่งมันไม่ถูกต้อง ที่จะต้องมาประจานตัวเราเองและตัวคุณเองซึ่ง ทั้งคุณและผมไม่มีอะไรดีขึ้นมา
พี่ไนท์คะ ขอคำถามสุดท้าย
ครับ
จะบอกว่าสาเหตุที่ทำให้พี่ต่ายแบบขาดสติอะไรเงี้ยมันเกิดจาก อาการทางจิตของเขาเองหรือการที่เขาเหมือนแบบดื่มเหล้า
เมา
ตลอด
คืออาการที่ คุณต่ายเมาหรือขาดสติเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วซึ่งทุกคนในวงการก็น่าจะรู้ แล้วเพื่อนที่สนิทก็รู้ แต่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเพราะอะไร
แต่เขาไม่ได้มีอาการทางจิต
แค่นั้นเองครับ ซึ่งอย่างนั้นต้องไปเช็คอีกทีคือผมก็ไม่สามารถบอกได้ครับ
มีเรื่องของยาเสพติด
ไม่ทราบต้องไปเช็คดูครับไม่ทราบจริง
สุดท้ายความสัมพันธ์จะลงเอยด้วยยังไง
คือตอนนี้ความสัมพันธ์ของผมผมขอเรียนสุดท้ายเลยว่า จนมาถึงตอนนี้จริงๆผมก็ไม่ได้โกรธเขานะ คือผมก็ไม่ได้โกรธคุณต่าย
ทำไมไม่เอาภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณบอกว่ามีเอามาแฉเลย
ผม มีครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยมีหมดแล้วครับเก็บไว้แล้ว